สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ เพื่อนๆ นิรันดร์คนพันเอ็ก ปีใหม่นี้ก็มีของดีๆ มาแนะนำนะครับ ก็คือเหรียญหล่อพระพิฆเนศรุ่นแรกล็อตแรก อาจารย์เฉลิมชัยน้ำตาลแสงทอง เราจะมาส่องขยายให้ดูกันชัดๆนะครับ นี่นะครับ เหรียญพ่อปู่พระพิฆเนศน้ำตาลแสงทอง บรรจุอยู่ในกล่องแพ็กเกจสวยงามนะครับ หมายเลข 1468 กล่องตรง หนังสือประจำองค์พระตรง ทีนี้เราก็จะมาดูองค์พระกัน นี่ เนี่ยผมเก็บเอาไว้ใน ใส่ในซองพลาสติกอย่างนี้ นี่ครับ มาดูรายละเอียด องค์นี้พิเศษก็คือ เป็นล็อตแรกที่ผลิตขึ้นมา 500 เหรียญนะครับ 500 เหรียญเนี่ยลายเซ็นสดของอาจารย์เฉลิมชัย นะครับ เป็นชอชิงสองขยัก แล้วก็เซ็น 55 ซ้าย ซึ่ง 55 ซ้ายเนี่ยมีจำนวนน้อยนะครับ มีจำนวนน้อย หมายเลขประจำองค์ก็คือ 1468 นะครับ 1468 เนี่ยก็เรียกว่าหมายเลขประจำองค์เนี่ยมีเลขมงคลก็คือ 168 หยาโหลฟัดหรือรวยทางเดียวนะครับ นะซึ่งจำนวนการผลิตทั้งสิ้นมี 9,999 องค์นะครับ แต่เฉพาะส่วนที่แจกให้ประชาชนทั่วไป ได้สั่งจอง ก็มีแค่ 6,000 องค์เท่านั้นครับนะนอกนั้นก็จะเป็นพิเศษที่อาจารย์เฉลิมชัยจะเลือกแจกหรือว่าเลือก แบ่งปัน สำหรับองค์นี้นะครับ องค์นี้เนี่ยถ้าท่านสนใจติดต่อมาที่ 0865639659 นิรันดร์คนพันเอ็กนะครับ อุปกรณ์พร้อมครบ